What's up man?
จะว่าฉัน
หรือว่าลอง
เขาพลิ้วเหลือเกิน
ไบค์ก็พลิ้วนะเมื่อกี้อะ
ไอ้อะ
แอบเห็น
อัดคลิปด้วย
อะไร ทำไมเห็นอ่ะ
ในกระจก พอมาเปิดบ้านให้ดูไง
ว่าเคก็เต้นสะบัดแล้วไบค์ยิ่งไวนะ
ไอ้
แต่พี่เคมาเต้นให้ดูแล้วตรงเนี้ย
โอ้ไม่เอาคุณ
เดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยวยุงเดี๋ยวยุงเข้า
ไบค์ได้ข่าวได้ข่าวเกือบจะได้เต็มแล้วไม่ใช่เหรอสอบอะสอบเกือบจะได้เต็มไม่ใช่เหรอ
ได้สี่เต็มห้า
แล้วใครลืม
ใครลืมบท
ไอ้โดนฟ้องเหรอ
ดึกแล้ว
มีคนฟ้องมา
เฮ้ยมันเป็นผิดพลาดเล็กน้อย ตอนอยู่ในรถมันเอาเวลาไปท่องเนื้อเพลงพรุ่งนี้ไง
เฮ้ย
เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคให้อภัย
อย่าลืมมา
ต้องเอาสอบก่อนหรือเปล่า
เออเนาะเรียบเรียงความคิดไม่ถูก
โอ้ต้องทำสอบให้ได้ก่อน
อ๋อมัน
แดงแดง
คือเราทุ่มเทให้มันมากไง
ทำผมใหม่หน่อย
ฮะ
ผมใหม่หน่อยนะม้าแตก
อาทิตย์การ
แผนกซับมัน
แผนกแผนกซับมัน
เก๋มีแล้วพี่เก๋มาไม่ต้องน่ารักเนาะ
แรงมากเลยไป
ทำไมอ่ะใครลงอีกแล้วอ่ะ
คุณรักลง
เอาพี่หลังสวัสดีครับ
ตอนแรกนึกว่าเฮฮาเป็นผู้ชาย
ที่หลังเพิ่งเดินมา
ตอนแรกนึกว่าเฮฮาเป็นผู้ชายผู้หญิงตอนแรกตอนหลังรู้เดี๋ยวผู้หญิง
ผมฟังอีกไหมอ่ะ
ชื่อตอนแรกนึกว่าเป็นเด็กผู้ชายอ่ะตอนแรกนึกว่าเป็นเด็กผู้ชายเฮฮา
ม้ายังแตกอยู่
เออใช่
มันคงติดแล้วอ่ะ
ฝนตกน้ำท่วมไง
ลพบุรีเนี่ยนะพายุเข้าไม่อพยพมากรุงเทพก่อน
มาบอกว่าไม่ได้
เออเสียดายจังตื่นเต้นจุงเลย
พรุ่งนี้
รันทูตรงนี้ก่อนก็ได้
เอาสักเพลงนึงได้ไหมอยากฟัง
จางจางจาง
ตาย
อันนี้จะรอดูเอง
พรุ่งนี้ไม่มีเพลงนี้นะ
ไม่มีจะขอ
ใช่ เตรียมไว้เลยประท้วง
ประท้วง
หลังเราประท้วงนะพวกนี้ ซื้อบัตรเพื่อจะไปดู
ไหนอะไรแมงมุมลายตัวนั้นสิบสองเพลงมาดิ
เก็บไว้กล่องไม่ได้แรงมาก
นะ
ไฟแดงมันติดไม่ได้
สำหรับเป๊ปซี่
ต้องนั่งอีกไหมวันนี้พี่หนิง
ควงอ่ะ
วันนี้นอนเลยใช่ไหม
พี่เอมาพี่เอ
ไหน
นี่ไงข้างหลังนี่ไง
เอ้าสวัสดีแล้วไหมอ่ะ
มาเจอกันที่เก้าอี้ก่อนแล้วพี่ปอ พี่เจี๊ยบอ่ะ
ก็คนใหม่ๆมาก็ได้
พี่เจี๊ยบอยู่ไหนอะ
เราก็ไม่รู้
สวัสดีแล้ว ไม่ใช่หาว่าอยู่ไหน
คนนี้เจอยังเอาอีกแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
คนใหม่
ที่สายชน
เอาดิ
พอพรุ่งนี้หมด
จะรอข้างบนหรือ
พอพรุ่งนี้หมด พรุ่งนี้จบปุ๊บก็ หมดเรื่องกดดันแล้ว
อาทิตย์ไง
เอาเวลามาท่องนี้ต่อ
ร้องเพลงประกอบละครด้วยเหรอ
เออคืออะไรวะไม่รู้อ่ะ
เพลงประกอบละครปะ
ก็เขาบอกว่าอัพเพลงประกอบละคร
สั่งอะไรคนก็จำไม่ได้
ดีแล้วดี
ยังไม่รู้เพลงเลยเหรอ
จะได้เอามาเป็นเพลงร้อง
ถ้ามีก็ดีแหละ เอ้ยนี่ถ้าได้ฟังในคลื่นนี้เอ้ยอย่าชื่นใจจัง
หาเรื่องขึ้นมาเลย
ไม่เคยได้โปรโมทสักทีนี่
สำเนียงจังหวัดอะไรไม่ค่อยคุ้นเลย
ไม่เคยคุ้นเลยเนาะ
หมายร้องเพลงประกอบละครอะไรเหรอ
ใบ
ถามแล้ว
โอ้ยมาช้าตลอด
ดีเลย
เฮ้ยมันมันก็ดึกแล้วเนาะดึกแล้วเนาะ
เหมือนเมื่อวานอ่ะเมื่อวานที่ว่าไปงานศพหรือเปล่า
แค่หูไหม
ไม่
หายากอยู่แล้วลูก
ไม่วันนี้
แล้วต้อง
อ้าวแล้วถามอะไรบ้างแล้วอ่ะ
ถามเลยว่าน้องร้องน้องยังไม่รู้
ถ่ายโปสเตอร์โปรโมทที่ไหน ไม่รู้ ไม่รู้หรอก
ยังไม่รู้เลย
เขาโทรมาเองแหละ
เขาให้เซอร์ไพรส์เล่น
ออฟฟิศไหมไม่ใช่หรอก
คราวที่แล้วถ่ายที่ไหนอ่ะ
แต่ไปว่าต้องออฟฟิศนะถ้าให้ใบเดานะ
ออฟฟิศที่เนี่ยเหรอ
อืม
พี่กดตัวนี้ไม่กดตาม
โปสเตอร์เหรอพี่ปอ
วางอยู่ตรงนี้
เอาเอากูหาย
อะไรอะอะไรอะ
ของใครอ่ะ
ๆอะไรที่ไหนเอ่ย นี่เหรอ
รอมันกวนเกรียน
เออ
แล้วปิดแล้วจะได้ถ่ายไหมเนี่ย
ไม่มีกล้องหน้าเหรอ
อ๋อกล้องหน้าอ๋อได้ได้ ต้องจะเป็นกล้องหลังมันถึงจะไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เอาตกลงเอาเอาคืนมา
อย่างนั้นน่ะหล่อน่ารัก
ให้น้องเลย
ไม่เหลือถ่าย
อุ้ยไว
ก่อนมา
เมมจะหมดแล้ว
Thank you ตัวจริง เอาอีกแล้ว ลบเลยไป
เออ พ่อพ่อมา
จะเอาชอบเอาตรง พ่อกลับไปตอน
อ่ะพ่อมาถ่ายกับ Bright
อุ้ยเกรงนี่
ใครให้
ไม่ต้องเกรง
อย่าลืมเสื้อ
ของใคร
มาครับ ขอบคุณครับพี่หนิง
ใส่ด้วยนะ
ได้จ้า
ใส่แล้วไง
ไม่ใส่จริง
แม่มาเหรอ
ไหว้ข้าวเหมือนไหว้แฟนคลับนะ
คลานไปเลยคลานไป
ไป
ตลอดเล่นใหญ่ตลอด
ไม่ทำจริงนี่โดนเลยนะ
รัวเลยลูก
ตากับมันเนี่ยปวดหัว
พูดด้วยแต่แม่ไม่พูดด้วย อัดอัดวิดีโอ
พูดด้วยแต่แม่ดูวันผ่า
คืออะไรเนี่ยแม่ดูวันผ่า
แม่จะไปผ่าอีกแล้ว
อ๋อ
โอ้ยเจ็บไหมครับ
ผ่าตัดไม่เจ็บ
ดีไหมดีไหม
เอาคำถามเอาคำถาม
เจ็บไหมครับ ไม่เป็นไรนะฮะ เจ็บมากกว่านี้ก็ทนไหวใช่ไหมอ่า เห็นหน้าไปปุ๊บหายเลยนะครับผมก็ ดูคลิปนี้แล้วกันเวลาเจ็บนะ ดูปุ๊บหายดูปุ๊บหายนะครับเปิดบ่อยๆแล้วกันนะ หายไวๆครับ
ขอบคุณครับ
ไหวได้อีก
ร้อนเนาะ สวัสดีครับ
แหวกลงให้
ฟ้องฟ้อง
อะไรอ่ะ
ไปหวัดดีใกล้ๆสิคะเวลาหวัดดีผู้ใหญ่ต้องไปหวัดดีใกล้
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ไปไหนแล้วเมื่อกี้
รีบเลย ไม่เอาแบบแล้ว ต้องให้ไบร์ทไปหา
พี่ตีเอามาทำไมอ่ะเสื้อ
ไม่เสื้อในนั้นอ่ะ
เอามาทำไมอ่ะ
ถ่ายไง
เอามาถ่ายอีกเหรอ
ไม่ไม่ถ่ายเลย
โอ้ยต้องก็ได้
ไม่ได้หรอกเขาตัวนี้เหรอตัวนี้มาเหรอไม่ใช่ตัวเมื่อวานอ่ะตัวเมื่อวานที่บอกให้ใส่ไว้ในรถก่อนอย่าเพิ่งเท้าอ่ะ
เอาเหรอ
ออกไปแล้ว
แล้วตอนบอกไปไปถือตัวนี้อยู่
นั่นบอกแล้วบอกไปต้องคิดว่าตัวนี้
ว่าตัวนี้
เห็นไหมตัวนี้เลยไม่ได้ซักแล้วพรุ่งนี้ใส่นะเหม็น
ใช่
ก็เหมือนกันทั้งหมดอะไร เพราะทุกคนก็ซื้อแล้วใส่อ่ะ
บอกแล้วไปต้องคิดว่าเป็นตัวนี้
เออพี่ตีอะบอกไว้ตอนถือตัวนี้
ใช่พี่ยังเข้าใจว่าเป็นตัวนี้เลยแต่บอกหมอจริงตัวหมอจริง
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
อะไรพี่หนิง
เด็กเหมือนเหมือนเด็กพนักงานส่งพนักงานเสิร์ฟ
ยังไงอ่ะ
พนักงานส่ง
เสื้อนี้เหรอ
มุดเข้ารถเปลี่ยนเสื้อเลย
ไม่ให้ไบร์ทเปลี่ยนเสื้อตัวดำตัวนั้น
ครับ
อ๋อจดเมนูจดเมนู
ตัวใหม่ก็ได้
อยากกินอะไรมั้งฮะ
รับอะไรดีครับ
อ๋อรับอะไรดีครับ
อยากกินอะไรบ้างครับ
ผมบอกประสบการณ์มากเลยไม่มี
เหมือนไม่ใช่เด็กเสิร์ฟพี่หนิงเด็กเก็บจาน เด็กรับรถ
เด็กรับรถ
เป็น bellboy
ล้างรถล้างรถ
เอาไม่เอาเสื้อตัวนั้นก็ได้เสื้อพรุ่งนี้ตอนพรุ่งนี้จะได้โปรโมทไปด้วยไว้ใส่ตัวเมื่อกี้ก็ได้ใส่ใส่ทับไปเลยโปรโมทพรุ่งนี้ขายเนี่ยแล้วขายไม่หมดนะ
อุ้ยเสื้อใบทำเยอะอยู่แล้ว
ใส่เหรอ
ใส่ไปเลยเมื่อวานเนี่ยแค่ท่าท่าไม่ใส่ก็ที
จะเหม็นไหมน้องใส่
มันจะเหม็นเอามึงเอาไหม
มุดเข้ารถไปเปลี่ยน
ตัว
พี่หนิงบอกเดี๋ยวซื้อตัวใหม่ให้พรุ่งนี้
We love Bright
เออถอดเลยก็ได้เตยมันเอามาให้ดูทุกวัน เตยเอารูปมาให้ดูทุกวันถอดเสื้อ
วาย
วันนี้ให้ใบไปถอดเสื้อในรถ
ใส่เสื้อไม่ถูกต้องต้องถอดตัวในก่อน
ไม่ใช่แล้ว
ผมยาวไม่ทำไมต้องเป็นโควีอ่ะ
น่ารักดีคอวีอ่ะ
จริงเหรอ
รอเลยรอรอ
มามาพอดีไม่มี
ทำเสื้อทำเสื้อหน่อยเก๊กก็ต้องนิ่งด้วยสิลูก
เก๊กหล่อให้หล่อ
เอาหล่อที่สุดอ่ะ
ได้แค่นี้
ถ้าขยับมาอีกนิดนึงจะหล่อมาก
ไว้แป๊บเดียว
เป็นลมเหม็นไหม
ขยับขึ้นหน้าจะหล่อมากเลยไบร์ท
หันหลังก็หล่อไหม นี่แหละพี่น้อยชอบรูปเนี้ย พี่น้อยรีบถ่ายรัวๆเลยอ่ะ
อันหน้ามา
สวยเนาะ
สวย
สวย
ไปอะเหรอ
ไม่หรอ
สวยสีดีด้วย
พ่อ
พ่อ
อยู่พี่ป้อม
ต้องเดินไปไหว้
ต้องเดินไปไหว้นะไว้ไม่ใช่คนมา
ไบร์ทต้องเดินไปไหว้
เดี๋ยวให้เขาคุยก่อน
อันนี้ต้องผู้ชายหนึ่งวินะเนี่ยคนเนี้ย ยังเขาหาจังหวะอยู่ ไบร์ทหาจังหวะอยู่
หน้าคล้ายกับพี่ป้อมเหรอ
เด็กต้องเข้าหาผู้ใหญ่ครับใช่ไบร์ทเดินไปเลยเข้าหาผู้ใหญ่ครับ
จริง
เดินไปเลย
โอ้เชียร์จังเลย
ไม่มา
เด็ก
เป็นไงคะขับรถมาเหรอ